นักร้องของเราบ้างคุณอ๊อฟครับกับเจริญเจริญ
กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ แม่ค้าที่ไม่โกงตราช่างให้ขายดีมีตังนั่งนับกันเพลินเจ้าหนี้ที่ไม่เคยหน้าเงินไม่คิดดอกเกินขอให้ได้เงินคืนข้าราชการที่ไม่ขอรับท่านขอให้ทุกท่านนั้นเลื่อนขั้นสูงขึ้นคนดีที่ฟุบไม่ฝืน ให้ดีขึ้นดีขึ้นเจริญเจริญกินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ เจ้านายที่เห็นใจลูกจ้างให้ผลบุญนำทางนั่งรับแต่เงินแท็กซี่ที่ไม่เติมไม่เกินไม่ชาร์จจนเพลินขอให้ได้เงินดีท่านผู้แทนที่ไม่ลืมชาวบ้านขอให้ทุกท่านเป็นรัฐมนตรีทำดีขอให้ได้ดี
ทำดีแล้วไม่เห็นได้ดี
สุขีสุขีเจริญเจริญกินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญกินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญขอให้เจริญเจริญ
แม่ชอบตอนแว่นแว่นตกเนี่ยสุดท้ายปุ๊บแม่ สุดยอดมากพี่จะบอกวันนี้ออฟทำได้ดีมากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เสียอยู่ตอนเดียวเท่านั้น
ตอนไหน
ตอนยื่นให้ดาวประสานเนี่ย
ใช่ดาวแช่งอ่ะ
ไม่น่ายื่นอ่ะยื่นสองสามโอเคชอบ
นะ
คนดีที่ฟุบไม่ฝืน ให้ดีขึ้นดีขึ้นเจริญเจริญ กินดี
สองคนน่ารักเลยอ่ะ
พอยื่นให้ดาวหมดเลยอ่ะ
เสียเสีย
คะแนนลงแบบ
น่ารักเลยเวลาเขาจ่อไมค์ให้ไม่ไม่คิดเลยว่าเขาจะจ่อไมค์ให้สองคนนี่อ่ะแล้วนัดกันด้วยใช่ไหมนัดกันเปล่า
ไม่เพราะเขาส่งมาก็ร้องเลยค่ะ
บังเอิญบังเอิญบังเอิญครับ
อ๋อเขาเขาบอกไม่ได้นัดกัน
ผมก็เดินไหลไปเรื่อย
มันเป็น feel นะ
อันนี้พักพักมือพักพักปาก
มืออาชีพทุกคนดาวของเราเป็นมืออาชีพทุกคนครับ
รูปแบบรูปแบบของร้องของร้องแบบออฟไม่ได้ร้องเหมือนกับก๊อตจ๋าเลยไม่ถึงขนาดก๊อตเปียะแล้วก็น่ารักแล้วก็สนุกสนานต่อไม้ให้กับสองสาวดีมาก ถือว่าใช้ได้
อ้าวถ้างั้นออกมาเลยครับก้อยครับ